สวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับเป็นไงล่ะครับผลฟุตบอลเมื่อคืนถือว่าชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวครับที่ให้ไปในมุมสูงนะครับในรายการของฟุตบอลทางด้านฟินแลนด์พรีเมียร์นะครับเป็นทางด้าน VPS วาซ่ากับทางด้าน QPS นะครับ เป็นทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้าน VPS วาซ่าครับที่แพ้กับทางด้าน QPS ไปที่1-3นะครับสูงปี๊ดเลยทีเดียวนะครับซัดกันไปถึง4เมล็ดนะครับก็ถือว่าชื่นใจกันเลยทีเดียวครับในตัวหน้าช่องของเรานะครับยังไม่พอครับทางด้านตัว V ครับในกลุ่มในครอบครัวฟุตบอลของเรานะครับเมื่อวานนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านไบรท์นะครับในรายการนอร์เวย์ดิวิชั่น2ครับที่เปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านอาเรซุนไปที่2-0ครับมาทั้งทางด้านหน้าช่องแล้วก็ทางด้านตัว V ในกลุ่มครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มที่ติดตามทุกท่านด้วยนะครับรวมถึงทางด้าน FC หน้าช่องครับที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับติดตามตัวหน้าช่องของเราครับอย่างทางด้านสูง VPS วาซ่าก็ถือว่าได้เฮกันไปเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้ครับ1คู่1ละกันครับจะเป็นคู่ไหนครับห้ามพลาดนะครับส่วนท่านใดนะครับที่ยังไม่เข้ากลุ่มนะครับสามารถที่จะเข้ากลุ่มมาได้ที่ทางด้านช่องทางครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาทางด้านแอปเขียวครับ CH09 นะครับอย่าลืมครับมี at sign หน้านะครับมาเป็นสมาชิกครอบครัวในชมรมด้วยกันครับสำหรับวันนี้ครับ1คู่1รายการครับที่หยิบยกมาพรีวิวครับเป็นตัวหน้าช่องของเราเลยแล้วก็เป็นทางด้านรายการพรีเมียร์ดัตนะครับเป็นทางด้านอูเทคนะครับเปิดบ้านพบทางด้านสปาร์ต้าร็อกแอมสเตอร์ดัมนะครับแต่ลงเตะในเวลา 2:00 บ้านเรานะครับเรามาดูฟอร์มของทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านอูเทคกันเลยดีกว่าครับในเกมที่แล้วครับพวกเขานี่บุกไปเยือนเสมอทางด้านอักมาไปที่3-3ครับส่วนนะครับความพร้อมวันนี้นะจะไม่มีทางด้านดานี่เดวิกนะครับในตำแหน่งของทางด้านกองกลางครับที่ติดโทษแบนครับขณะตัวเจ็บวันนี้ก็จะมีทางด้านชิมเฮดวอลเกอร์ครับแอนโทนีเดสคอตครับรวมถึงท่านเควินกาเดร่านะครับที่บาดเจ็บทั้งหมดเลยนะครับในการจัดทัพผู้เล่นครับวันนี้จะใช้งานท่านเทนนิสบูธเยสตูล่านะครับรวมถึงท่านโทมัสบูซาอีนะครับเป็นตัวนะครับผนึกเกมแดนกลางนั่นเองครับปล่อยให้ทางด้านแซมแลมมอสนะครับเป็นตัวนะครับล่าสกอร์นะครับหรือว่าเป็นหน้าเป้านะครับเรามาดูฝั่งของทางด้านสปาร์ต้าร็อกอัมสเตอร์ดัมบ้างนะครับในเกมที่แล้วครับพวกเขาเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านฮิโรวีนไปที่2-1นะครับขณะความพร้อมวันนี้ครับจะไม่มีทางด้านยาสโกวามาดัมนะครับรวมถึงทางด้านอาโนฟอร์ชูเลนนะครับที่บาดเจ็บทั้ง2ตัวเลยทีเดียวนะครับในส่วนของทางด้านโยชัวคิตาลิโน่นะครับต้องรอทดสอบความฟิตก่อนครับว่าจะพร้อมลงสนามหรือเปล่านะครับในขณะ3หน้าเป้าวันนี้จะใช้งานทางด้านโคกิไซโตะนะครับโทเฟียลาลิเซนครับรวมถึงทางด้านคามิลเนกรีนะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนนั่นเองนะครับวันนี้ครับเลทกำแพงครับให้ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านอูเทคครับเป็นต่ออยู่ที่ 0.75 เลยทีเดียวครับ Head to Head ครับที่เจอกันมาในแมตช์ล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่านะครับอูเทคเนี่ยแพ้กับทางด้านสปาร์ตาร็อกอัมสเตอร์ดัมคาบ้านเลยทีเดียวครับที่0-1นะครับกับมุมมองนะครับทัศนะส่วนตัวของผมนะครับสปาร์ตาร็อกอัมสเตอร์ดัมครับแม้ว่าจะบุกไปเยือนครับแต่พวกเขานะครับอยู่ในขณะที่ฟอร์มดีนะครับ5 เกมที่ผ่านมาครับต้องบอกว่าพวกเขาแพ้แค่แมตช์เดียวเท่านั้นในการที่พวกเขานี่แพ้กับทางด้าน PSV นะครับในเกมเยือนไปที่2-4นะครับส่วนทางด้านเจ้าบ้านอูเทคนะฟอร์มของพวกเขานี่ยังดูไม่นิ่งพอนะครับกับเรทที่เป็นต่ออย่างนี้แล้วก็ Head to Head ก็เป็นต่อเช่นนี้แต่กลับมาแพ้คาบ้านอย่างนี้นะครับผมเชื่อว่าวันนี้นะครับสปาร์ต้าร็อกอัมสเตอร์ดัมครับบุกไปเยือนพวกเขานี่ไม่แพ้อย่างแน่นอนครับโอกาสที่พวกเขานะครับจะยันเสมอทางด้านอูเทคนะครับมีโอกาสพอตัวเลยทีเดียวนะครับวันนี้ฟันธงครับให้เลือกเชียร์ทางด้านสปาร์ต้าร็อกอัมสเตอร์ดัมครับในรายการพรีเมียร์ดัตนะครับในค่ำคืนนี้เวลา 02:00 ครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะได้ตัวเพิ่มเติมของผมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัว V เอ่ยนะครับชุดโครงการเอ่ยนะครับรวมถึงทางด้านบอลไลฟ์บอลสดครับอย่าลืมครับไปติดตามผมที่ทางด้านช่องทางครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าหรือว่าจะมาที่ทางด้านแอปพลิเคชันเขียวครับ CH09 นะครับอย่าลืมครับมีแอดแซมหน้าครับจากการวันนี้ขอท่านโชคดีมีชัยครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันถัดไปครับขอบคุณครับ